วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้งานจอยตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อกับตัวกล่อง Android ที วี นะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะครับว่ามันสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับผม สำหรับจอยตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อใน Shopee ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อใน Shopee นะครับตรง description นะครับสามารถกดไปสั่งซื้อก็ได้นะครับราคาสามร้อยกว่าบาทเองนะฮะ แล้วก็จอยตัวนี้นะครับสามารถใช้งานกับมือถือได้ด้วยนะครับมีตัวจับมือถือในตัวนะครับก็สามารถใช้กับมือถือที่มีขนาด สี่ นิ้วจนถึง หกจุดแปด นิ้วนะครับ สามารถหนีบจับแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะมาใช้กับ Android ที วี หรือว่าแท็บเล็ตก็พับที่หนีบลงแบบนี้ได้นะฮะ เฉยๆนะฮะ ครับสำหรับวิธีเชื่อมต่อนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวกล่อง Android ที วี นะครับ จะต้องมีบลูทูธในตัวนะครับ วิธีเช็คง่ายๆนะครับ
Okay.
ถ้าเราไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็หาเมนูตรงนี้นะครับ ถ้ามีคำว่าบลูทูธอยู่เนี่ย แสดงว่า ตัว Android ที วี นะครับของเรานะครับ มันสามารถรับสัญญาณบลูทูธได้นะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมซื้อมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับ Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับ คือรุ่นนี้นะครับมันมีบลูทูธให้นะครับผม ผมคิดว่าปัจจุบันนี้นะครับ กล่อง Android ทุกรุ่นน่าจะ support บลูทูธหมดแล้วนะครับผม แต่ถ้ากล่อง Android ของใครนะครับ ไม่มีบลูทูธนะครับ ทักมาสอบถามผมได้นะครับ อ่า ผมจะมีจออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มันจะใช้ตัว ยู เอส บี Wireless นะครับผมนะ แต่ว่าตัวนั้นนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูทีหลังนะฮะ เชื่อมต่อนะครับ แบบนี้ก่อนนะฮะ กดที่ปุ่ม X นะครับ X ปุ่มนี้นะฮะ ที่จอยแล้วก็ปุ่ม Home ไฟมันจะกระพริบดวงที่สามนะฮะ จากนั้นถ้าเราไปที่หน้าบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็ สแกนหาสัญญาณนะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีชื่อสัญญาณแสดงขึ้นมาตรงที่อุปกรณ์ที่พบนะครับ ให้เราเลือกตัวชื่อสัญญาณของจอยนะครับ ของผมนี่จะเป็น แซด เอ็ม ที หก นะฮะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสัญญาณของอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นของมือถือของผม อ่า อันนี้จะบอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วปุ๊บเนี่ย ไฟที่กระพริบอยู่มันจะนิ่งนะครับ มันจะต้องติดที่ดวงที่สามนะครับ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ต้องติดดวงที่สามเท่านั้น อย่างเช่นเราเลิกใช้งานนะครับ ถ้าเรากดที่ปุ่ม Home ค้างนะฮะ ค้างจนไฟดับนะครับ อันนี้คือการปิดจอยนะครับ พอจะกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเปิดบลูทูธนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ บลูทูธของตัวกล่อง Android ที วี นะครับ เปิดให้เรียบร้อย นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะไม่กดที่ปุ่ม X แล้วนะครับ เรากดที่ปุ่ม Home ทีเดียวเลย เพราะว่ามันจำค่าไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับ กดหนึ่งที นะฮะ ครับ มันก็จะเชื่อมต่อให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็พับตัวหนีบลงมานะครับสำหรับวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่ามีเกมไหนบ้างนะครับ ที่มันเล่นกับจอยตัวนี้โดยตรงนะครับ โดยที่ไม่ต้องตั้งค่าให้ยุ่งยากนะครับ สามารถเข้าไปเล่นเกมได้เลยทันทีนะครับ เปิด Play Store ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ในช่องค้นหานะครับ กดสองทีนะครับ จะมีแป้นพิมพ์แสดงขึ้นมาให้เราพิมพ์ว่า Gamepad Support นะครับ Gamepad Support Game นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือเกมที่มันเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีแนะนำนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีเกม Minecraft อ่าจะมี Roblox ด้วยนะครับผม อันนี้คือส่วนพวกนี้จะเป็นแอปแอปช่วยนะครับในการตั้งค่าตัวจอยให้สามารถรองรับทุกเกมนะครับ แต่ในนี้ผมจะสอนวิธีค้นหาเกมที่มันเล่นได้โดยตรงนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านแอปพวกนี้นะฮะแอปปลาหมึกอะไรเนี่ย สามารถเปิดเกมขึ้นมาแล้วก็เล่นได้เลยนะฮะ เนี่ยก็จะมีเกมพวกนี้นะครับเนี่ยแล้วก็เกม Sonic นะครับ อันนี้ผมได้ติดตั้งไปแล้วนะครับเกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู Dead Trigger Dead Effect นะครับ ก็มีเยอะเลยนะครับผมอ่า Modern Combat ก็มีนะครับ Stardew ก็เล่นได้นะฮะ ก็วิธี search เกมที่มันเล่นได้โดยตรงก็พิมพ์แบบนี้นะครับ ส่วนเกมที่มันเล่นไม่ได้นะครับ ที่ค้นหาแล้วไม่เจออย่างพวก อาร์ โอ วี พับ จี เนี่ย เราจะใช้แอปตัวนี้นะครับ Shooting Plus วี สาม เนี่ยช่วยในการตั้งค่านะครับ แต่ในที่นี้ผมจะยังไม่สอนนะครับแอปตัวนี้ จะทำจะสอนในคลิปถัดไปนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ เออแล้วก็พวก Emulator เกมนะครับ อย่างเกม พี หนึ่งเนี่ย เกม พี หนึ่งก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู Crash Bandicoot แล้วกันนะฮะ รู้สึกว่าผมจะเซฟไว้อยู่นะ อ่า เซฟอยู่ตรงนี้ เนี่ย เล่นได้นะฮะ พี หนึ่งเล่นได้เลย แต่ว่าผมไม่ได้ต่อออกลำโพงนะฮะ เลยไม่มีเสียงอ๋อ ต้องกระโดด นี่ประมาณนี้ฮะโอเค แล้วก็ประมาณนี้ โอเค stop นะครับสำหรับพวก Emulator พี หนึ่ง พี สอง พี เอส พี นะครับ ก็เล่นได้นะ พี เอส พี แต่ว่าผมไม่ได้เอาเกมลงนะฮะ ใน พี เอส พี พี เอส พี พี นะครับ อ่า เอ็น ดี เอส นะครับ เกมพวก Famicom นะครับ Super Famicom Game Boy Advance อะไรพวกนี้นะครับ เล่นได้หมด อ่า แล้วก็เกมที่ผมจะทดสอบให้ดูก็คือเกม Sonic นะครับ จากที่ผมค้นหาให้ดูเมื่อกี้นะฮะ เนี่ย มันจะมีเกม เกม Sonic อยู่ มีเกม เกมนี้นะฮะ Sonic เนี่ย นะเปิดให้ดู ก็คือเล่นได้โดยตรงเลยนะครับ นี่กดสตาร์ทที่จอได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะฮะ นี่เข้าเกมแล้ว ไปที่ตรงนี้ เห็นไหม ใช้ D-pad ซ้ายขวาควบคุม นี่ได้แล้ว โอ้ ตาย เอ้า เก็บให้หมด โอ้ย ยากนะเนี่ย ด่านเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสอนเชื่อมต่อจอยให้สามารถเล่นเกมนะครับ บนกล่อง Android ที วี นะครับผม ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีแรกนะครับ ที่ทำให้เล่นเกมได้นะครับ เกมจะต้องเป็นเกมที่มัน support จอยโดยตรงนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกมที่มันไม่ support เนี่ย มันจะมีสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสอน ส่วนสั่งซื้อจอยตัวนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ สามารถสั่งซื้อใน Facebook JOYPADBOY หรือว่าซื้อใน Shopee ได้นะครับผม สวัสดีครับ